เอาแล้วไง หนักแน่ พายุฤดูร้อน อีสาน เฝ้าระวัง ลมกระโชกแรง หลังคาปลิว สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2565 มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทย กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ เนื่องจากมวลอากาศเย็นจะเริ่มเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่ในช่วงเย็นวันนี้ ซึ่งเมื่อมวลอากาศเย็นเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้น จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้น โดยมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง มีฝนตกหนัก และลมกระโชกแรง ซึ่งอาจทำให้หลังคาปลิวได้ รวมไปถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยจะมีจังหวัดไหน พื้นที่ใดบ้าง ที่จะมีฝนหนักสุด ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในวันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบน ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็น ยังคงถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน จึงทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ จากนั้นในช่วงบ่ายถึงค่ำบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงทำให้ความเย็นเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้น ที่ปกคลุมอยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จะได้รับความชื้นจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้อยู่หน้าก่อนแล้ว จึงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกก่อนในพื้นที่อื่นๆ ส่วนในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในช่วงถัดไป โดยเมื่อเราดูโมเดลจากสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่า ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้น ในบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี และนครราชสีมา ส่วนในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนตกกระจายตัวเล็กน้อย ในบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนในบริเวณภาคกลางจะมีฝนเกิดขึ้นได้ที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี ปทุมธานี และพระนครศรีอยุธยา ส่วนบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนทางภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส ซึ่งปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้นยังคงมีเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น ยกเว้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนที่จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 19 นาฬิกา ตามโมเดลจะปรากฏพื้นที่สีแดงเกิดขึ้น ซึ่งในบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วย ได้แก่ในบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ ส่วนในพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลาดังกล่าว จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 21 นาฬิกา จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนเริ่มเคลื่อนตัวลงต่ำมาอยู่ที่ตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่ในบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆก็ยังคงไม่มีฝนเช่นเดิมค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 28 มีนาคม 2565 ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนตกกระจายตัวเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดหนองคาย สกลนคร อุบลราชธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อีกทั้งกลุ่มฝนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกตอนบนที่จังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้ว จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเช้าของวันที่ 28 มีนาคม ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลฝนยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ซึ่งจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงหนักในบางพื้นที่ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 16 นาฬิกา จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ในบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยา น่าน นครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรัง ซึ่งปริมาณน้ำฝนจะมีเล็กน้อยถึงปานกลางในช่วงเวลาดังกล่าว จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 21 นาฬิกาจะเห็นได้ว่ามีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยและเพชรบูรณ์ ส่วนในภาคกลางจะมีฝนตกที่จังหวัดพิจิตรนครสวรรค์และลพบุรี ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ ซึ่งปริมาณน้ำฝนจะมีตกหนักในบางพื้นที่ในช่วงเวลาดังกล่าว จากที่เราได้ดูโมเดลร่วมกันมาจะเห็นได้ว่าในวันที่ 27 มีนาคมจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ในบริเวณภาคอื่นๆจะมีฝนตกกระจายตัวเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อเราดูโมเดลมาถึงวันที่ 28 มีนาคมจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นหลายจังหวัดรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกด้วย หลังจากนั้นในวันที่ 27 ถึง 31 มีนาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนจะถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ซึ่งเราต้องมาจับตาเป็นพิเศษตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมจนถึงวันที่ 4 เมษายนเนื่องจากจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ใกล้กับประเทศเวียดนามซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นพายุลูกเล็ก ที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทำให้มีความชื้นเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกด้วย ซึ่งลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกรอบ เมื่อเราสังเกตจากโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์มีการเรียงตัวกันถี่และจะเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยอยู่แล้วจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นโดยจะมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักรวมถึงลูกเห็บตกและมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมคล้ายกับพายุลูกเล็กซึ่งจะส่งผลกระทบต่อบริเวณภาคใต้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้เฝ้าติดตามสถานการณ์ไปพร้อมกันนะคะ จึงขอแจ้งข่าวสารมายังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้รับทราบล่วงหน้าพร้อมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งทางแอดมินและทีมงานจะติดตามสถานการณ์สภาพอากาศและแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดซึ่งไม่ว่าแนวโน้มนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดทางแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไป เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวระวังภัยได้อย่างทันท่วงทีพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะช่วงนี้สภาพอากาศยังคงแปรปรวนและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ